พี่ชายเป็นคนน่ารัก จริงๆ แล้วมันอยู่ที่ตัวเขาแหละเขาไม่เคยเป็นคนที่ทำให้เราเป็นห่วงมากกว่า เขาไม่ซุกซนกับคนอื่นเขาซนกับเรา
เอ๊ะยังไง
มีเซนส์แต่ว่าพี่ชายเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายเสมอก็เลยยังไม่มีความกังวล แต่ถ้ามีจริงๆอ่ะพูดดักไว้ก่อนนะ แต่ถ้ามีจริงๆแปลว่าเขาต้องเก่งมากๆเขารู้อยู่แล้วเขาเลือกแบบนี้ไม่ได้
ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดนะไม่น่ารอดจริงๆ พี่ชายเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลย ซึ่งบางทีเราพยายามที่จะ encourage ให้เขาแบบบางทีจริง ๆ พี่ชายมีเพื่อน มีกลุ่มเพื่อนที่เก่าแก่ที่เรียนกันต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะเขาชวนไปไหนพี่ชายก็ไม่ค่อยอยากไปเพราะจริงๆอยากกลับบ้านอยากอยู่กับภรรยากับลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกี้ก็บอกเขาบางทีก็ไปบ้านก็ไม่ผิดนะเพราะจริงๆเราก็ชอบไปหาเพื่อนเรา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เป็นคนที่เขาเป็นนิสัยเขาจริง ๆ อยู่แล้วค่ะ เป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน
ใช่ ตอนทุกวันนี้คือความสุขของไทยก็คือการได้อยู่กับครอบครัวได้เห็นแบบลูกมีความสุขเขาวิ่งเล่นกันอยู่
จะร้องไห้ไหม
ข้างหน้าไม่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 
อ๋อไม่ไม่โอเค <laughs> ค่ะแซว
แค่นั้นก็พอแล้วมันไม่ได้ออกไปอยากออกไปหาเพื่อนเอาไปหาความสุขข้างนอกอะไรตรงนี้ และเพราะฉะนั้น ไทยก็พยายามที่จะรักษาสิ่งที่ไทยมีอยู่เนี่ยให้ดีที่สุดแล้วก็แบบ มันคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับไทยแล้วอ้าวเดี๋ยวจะมาแล้วนะ
ใกล้ละใกล้ละบิวตัวเอง
บิวตัวเองทำไม